อาสากำลังดีรับประสบการณ์กาแฟฟื้นป่าน่านณหุบเขามณีพฤกษ์
วันนี้ทั้งหนาวทั้งลม
นี่คือคาเฟ่เล็กๆของพี่พระครับผู้ที่ร่วมภารกิจฟื้นป่าน่านไปกับพวกเราปูทะเลอารยะอาสา
หนาวไม่ไหวตากแดดแล้วกัน
พี่พระทำกาแฟมานานแล้วครับอยู่ในกลุ่มของเดอะมงเป็นกลุ่มที่ทำกาแฟปลูกต้นกาแฟอยู่ร่วมกับป่าใหญ่ไม่ใช้สารเคมีใดๆแล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเก็บเม็ดกาแฟที่แปลงของพี่พระกันครับ นี่แหละตัวอย่างของคนอยู่กับป่าคนดูแลกาแฟแล้วก็ดูแลป่าไปด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
พื้นที่ลานตากมีตะแกรงมีอะไรที่ยกพื้นเหมือน ลานตาก มีตะแกรงยกพื้นเราต้องตัก เดี๋ยวเรามา
ไม่เข้าเลยใครโยนมาเมื่อกี้สองเม็ด
จะแดงหมด
มีอะไรกินเปลือก
น่าจะมีประวัติอยู่
อ๋อ
ลองยัง
ยัง
ลอง
หวาน
หวานเลยแหละ
แต่ หวานอร่อยดี
หวาน
หวาน
หวานนะ
หวานเนี่ย อืมหวานจริง
อันอันนี้ต้องรีบเก็บเลยนะเพราะว่ามันงอมมันจะแห้งแล้ว
โอ้
ก็เลยต้องมาลุมต้นนี้
เรามาช่วยชีวิตน้อง
ต้นนี้มันแดงเยอะอยู่
นี่คือการร่วมมือกันครับพวกเราคือปูทะเลอารยะอาสาผู้ที่ชอบกินกาแฟเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็เป็นอาสาสมัครที่อยากจะพาทุกคนดูแลป่าต้นน้ำ ส่วนที่นี่พี่พระต้องการให้ป่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้นต้องการน้ำจากลำธารด้านล่างสูบขึ้นมาดูแลต้นไม้ข้างบนเมื่อมีน้ำก็จะปลูกอะไรได้อย่างมากมายป่าก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเราจึงร่วมมือกันเกิดเป็นโครงการกาแฟฟื้นป่าแลกโซล่าปั๊ม ต่อไปเราไปโรงเรือนผักของพ่อดุสิตกัน
ที่ของเราที่เหลืออยู่ ทั้งหมดเนี่ยให้กลับคืนสู่เป็นพื้นที่ป่านะครับ
พ่อดุสิตนั้นปลูกผักแบบโรงเรือนมาเป็นสิบปีแล้วครับโดยมีแนวคิดว่าทำกินบนพื้นที่น้อยพื้นที่ที่เหลือก็จะปลูกป่าเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์ พวกเราอาสากำลังดีมากันทั้งทีก็ร่วมมือกันช่วยพ่อดุสิตเตรียมแปลงผักกันครับ จากนั้นก็ไปเดินชมสวนไปพูดคุยกันต่อครับ ผักของพ่อดุสิตนั้นส่งตรงไปที่ร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเราจัดกิจกรรมจัดตลาด เราก็จะเอาผักของพ่อดุสิตไปออกขายไปบอกต่อเรื่องราวดีๆที่พ่อดุสิตทำซึ่งโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับพ่อดุสิตนั้นก็คือทำกินบนพื้นที่น้อยพื้นที่ที่เหลือบนภูเขานั้นก็จะทำเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์ครับ
โชคดี เดินทางปลอดภัยมีคนกลับก่อนครับ ไปแล้ว backpacker เฮ้ยเฮ้ยมีรถมาวิ่งแล้วมีรถมา
นายวิวอาสากำลังดีมีภารกิจต้องกลับก่อนครับใช้วิธีโบกรถลงดอยมณีพฤกษ์ไปต่อรถที่ขนส่ง ส่วนคนที่เหลือก็ไปทำกิจกรรมกันต่อ คืนนี้เราจะไปกินมื้อค่ำกันที่ชุมชนชาวลัวครับ
แล้ววันนี้ก็ไฟดับนะครับ <laughs> มือตื้อ มือตื้อเลย
ไปผิงไฟ อย่าอยู่เลยตรงนี้
ไปผิงไฟด้วย ไหนอะ
ลมแรงมากครับจุดชมวิวไม่เหมาะกับที่จะกินข้าวแล้วครับเราต้องไปหลบลมที่หุบเขาแล้วก็ก่อไฟคลายหนาวกัน
ถ่ายทับเลยค่ะ
ได้ทับเถอะหนาวขนาดนี้
ถ่ายทับ
กิจกรรมคืนนี้เป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมชาวลัวและอาหารการกินครับ
ผมก็มองไม่เห็น
ตายแล้ว
อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
ลวก กันน้ำพริกลัว
แล้วก็ผักรั้วเราเลยก็จะเป็นถั่วคืบ แล้วก็ผักคะน้าที่ปลูกในสวนปกติทั่วไป
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตะแหลวกันครับเป็นของมงคลใช้กันผีได้ด้วย
ชนชาติลัวเราเนี่ย ต้องติดตามทำตลอดจนเฒ่าจนแก่จนลูกจนหลาน ตัวนี้นะ ตัวที่หกนี่นะ แล้วก็หักมัน
ไม่เอามาให้
ใช่เลย
ตามไม่ทันเลย
ขับกัน
พอไปมันเข้าไม่ได้เว้ยเหรอ แล้วแต่ไม่เลือก
แล้วแต่ คนดีได้ก็ เป็นว่าโชคดีคนดีความมันดำอยู่กับเราทุกวันคืน เราจะยืนหยัดสู้เพื่อประชา
กิจกรรมค่ำคืนนี้จบลงแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาคั่วกาแฟกินกัน
ตอนนี้เริ่มเริ่มสู่คั่วกลางเริ่มจะมีคาราเมล เร็วเร็วเร็ว โอ้สวยมากเลย
เป็นไงคะ
เอาล่ะกิจกรรมของเราจบลงแล้วล่ะครับเตรียมตัวกลับบ้านได้ถ้าหากคุณสนใจอยากเป็นอาสากำลังดีกับเราดูกิจกรรมได้ที่เพจคนดีนอกเวลาแล้วกิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีอีกแน่นอน มาเป็นอาสากำลังดีกับพวกเราสวัสดีครับ